สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนต้องบอกว่าในคลิปนี้นั้นมีแต่เรื่องหวีดๆกันอีกแล้วจ้าสำหรับวันนี้นะจ๊ะบางข่าวเนี่ยผมเพื่อนๆบางคนอาจจะเห็นกันบ้างแล้วก็ได้แต่หลายๆข่าวแอดมั่นใจว่าต้องยังไม่เห็นกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะเพราะแอดรวบรวมความหวีดหลายอย่างประมาณเกือบๆสิบอย่างเนี่ยไว้ในคลิปนี้ให้ชาวลิลลี่ได้กรี๊ดกันทุกเรื่องมาเริ่มจากเรื่องแรกกันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะที่บางคนเนี่ยก็น่าจะเห็นผ่านๆตาบ้างแล้วหรือยังไม่ทราบได้นะจ๊ะเพราะตอนนี้มีโมเมนต์ปริศนาแล้วก็เป็นข่าวลืออยู่ในตอนนี้ถึงจะเป็นเงาด้านหลังแต่ก็เป็นน้องลิซ่าไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้ากับการที่น้องลิซ่าเนี่ยน่าจะมีการร่วมงานกับ Maroon ไฟว์ เร็วๆนี้จ้าชีเสิร์ฟอีกแล้วโปรเจกต์อะไรมีข่าวลือว่าน้องลิซ่าเนี่ยจะร่วมงานกับโปรเจกต์ใหม่ของ Maroon ไฟว์ ผ่านทางภาพโพสต์ทีเซอร์ล่าสุดของทีมงาน Maroon ไฟว์ คุณ Bruce Flores ช่างภาพและทีมงาน Maroon ไฟว์ ก็ได้กดติดตาม ไอ จี น้องลิซ่าและลงภาพล่าสุดสอดคล้องกับ Maroon ไฟว์ ที่วันก่อนหรือคลิปเมื่อวานนั่นแหละที่แอดเพิ่งทำไปว่ามากดไลค์น้องลิซ่าล่าสุดในงาน Coachella ด้วยเอาตรงๆเห็นภาพเห็นหุ่นเห็นรองเท้าเห็นทรงผมเนี่ยก็เป็นทรงผมของน้องลิซ่าช่วงนี้อยู่แล้วมันจะเป็นใครไปไม่ได้นะจ๊ะนอกจากลูกสาวของเราแม่น้องมามีอะไรให้เราเนี่ยต้องแบบตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจตลอดเวลา she serve ของแท้นะทุกคนนะและนี่น่าจะเป็นศิลปินชายคนแรกๆเลยหรือเปล่าต่อจาก ดี เจ Snake หรือพี่แทยังที่น้องลิซ่าเนี่ยได้ทำการร่วมงานเพลงหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นี่เดาไว้ก่อนน่าจะเป็นงานเพลงนั่นแหละที่มีการ collaboration กันคนแรกๆนะทุกคนมีใครจำคนอื่นได้ไหมก็มาบอกแอดกันได้นะจ๊ะไม่รวมการเต้นนะไม่รวมการทำคลิป TikTok สั้นๆนะจ๊ะอันนี้คือเป็นการ collaboration อย่างเป็นทางการในผลงานเพลงนะทุกคนก็พ่อ Maroon ไฟว์ น่าจะเป็นหนึ่งในตองอูของน้องลิซ่าที่เป็นคนแรกๆที่ได้ร่วมงานกันนะจ๊ะ Oh my god เพลงต้องออกมาดีอย่างแน่นอนเพราะพ่อ Maroon ไฟว์ เคยออกเพลงไหนแล้วไม่เพราะบ้างจ๊ะแต่ที่น่าลุ้นกว่านั้นแนวเพลงจะออกมาเป็นยังไงเพราะน้องลิซ่าของเราก็จะมีแนวของตัวเองส่วนพ่อ Maroon ไฟว์ ก็เป็นแนวนึงแต่ถ้าเกิดเราดูจากที่มันผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแนวอะไรน้องลิซ่าของเราสามารถปรับตัวเข้ากับแนวนั้นๆได้ทุกแนวจริงๆจ้ะก็น้องลิซ่าของเราอะไร all rounder ไงจ๊ะอืม <laughs> ผลงานเป็นที่ประจักษ์ขนาดนี้ใครๆก็อยากร่วมงานด้วยนะทุกคนนะอ่ะมาที่อันต่อมากันบ้างนะจ๊ะต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยก็หวีดไม่แพ้กันเลยเพราะล่าสุดน้องลิซ่าของเราดูเหมือนจะมีข่าวลือนะจ๊ะว่ามีลุ้นมากๆที่น้องจะได้ไปสองงานใหญ่ระดับโลกในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นั่นก็คือ The Met Gala และงานเทศกาลภาพยนตร์ระดับโลกอย่าง Festival de Cannes นั่นเองนะจ๊ะ The Cannes นั่นแหละแต่ก็ยังเป็นข่าวลือที่แอดรู้สึกว่ามีมูลมากๆเพราะว่าน้องลิซ่าในช่วงนี้นั้นชื่อเสียงกำลังพุ่งกระฉูดความเป็นแฟชั่นนิสต้าเนี่ยก็มีโอกาสง่ายๆที่จะไป The Met Gala ถ้าเกิด The Met Gala มีลูกตาที่ดีนะจ๊ะก็ต้องเชิญน้องลิซ่าของเราไปสิจ๊ะรออะไร engagement engage ใจชมๆแถมได้ taste แฟชั่นที่ดีมีคุณภาพอย่างแน่นอนผ่านการไปออกงานแฟชั่นมาหลายงานแล้วทั่วโลกเอาง่ายๆก็คือ Paris Fashion Week ทุกรอบร้านแตกตลอดจ้า อ่ะหรือจะเป็นคานเนี่ย ก็ต้องบอกว่าน้องลิซ่าก็เพิ่งแสดง The White Lotus ไปแล้วก็ได้เห็นแล้วนะว่าน้องลิซ่าของเราสร้าง engagement engage ใจฉ่ำๆแค่ไหนให้กับซีรีส์เรื่องนี้นะจ๊ะ แต่ก็ต้องบอกว่าต่างคนต่างก็ได้ทั้งคู่ เพราะว่าน้องลิซ่าก็เพิ่มความน่าสนใจให้กับทั่วโลกมากขึ้น ส่วน The White Lotus เนี่ยก็เพิ่มความสนใจในอเมริกาให้กับน้องลิซ่าเพราะว่า The White Lotus เนี่ยก็ดังในอเมริกามากมายอยู่แล้วนั่นเองนะจ๊ะ และพอพูดถึง The White Lotus แล้วเนี่ย แอดก็ขอมาขยายความเพิ่มเติมนิดนึง เพราะว่าล่าสุดก็มีข่าวเพิ่มเติมว่าหลังจากที่ The White Lotus เนี่ยได้ทำให้คนเห็นโรงแรม Four Seasons ของประเทศไทยของเรา สื่อของพวกเขาก็ระเบิดจ้า อี เอ็ม วี เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก สามแสนหกหมื่น ก่อนเปิดตัวกลายเป็น สี่จุดสี่ ล้านหลังจากการเปิดตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ทุกคนบะจ้าง ลองย้อนกลับไปดูผลกระทบอันน่าทึ่งได้จากซีซั่นที่ หนึ่ง และ สอง ด้วยนั่นเองนะจ๊ะ ต้องบอกว่าน้องลิซ่าไม่ Impact ยังไงก่อน เพราะว่าทางสื่อต่างๆเขาก็เลือกภาพน้องลิซ่าของเราเนี่ยมาเปิดหัวกันเป็นจำนวนมาก เขาก็รู้แล้วว่า Impact หลักๆในรอบนี้เนี่ยมาจากใครเป็นหลักนั่นเองนะจ๊ะ ก็มาจากนักแสดงทุกคนมาจากซีซั่นนี้ด้วยมาจากน้องลิซ่าด้วย แต่อาจจะหนักไปที่น้องลิซ่ากันนิดนึงนั่นเองนะจ๊ะ ก็ต้องยอมรับกันสักเล็กๆน้อยๆนะทุกคนนะอ่ะยังไม่หมดเท่านั้นนะจ๊ะ ก็ยังมีแฟนๆคนรอบๆตัวน้องลิซ่าเนี่ยมาอัพวิดีโออัพภาพต่างๆ รวมถึงพี่รัศมีแขสาขาอินเตอร์ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขอแซวนิดนึงพี่แดนเซอร์คนนี้เนี่ยเขาก็มาอัพภาพคู่กับน้องลิซ่าในจังหวะที่ขำขันแล้วสนิทกันละกันอะไรอย่างนี้นะเขาก็น่าจะชื่อว่า The Orion นะจ๊ะเขาก็มาโพสต์อย่างมีความสุขว่า Coachella กับร็อกสตาร์คนสวยลิซ่าอะไรก็ว่าไปนั่นเองจ้า ก็ชื่นใจกันไปแต่ก็ยังไม่หมดแค่นี้จ้า เพราะว่าทาง Vogue Japan นะจ๊ะ นอกจาก Vogue ที่อเมริกาแล้วก็ Vogue Japan ด้วยเนาะ ก็มีการมาจัด Celebrity Coachella Outfits อีกแล้วนะจ๊ะ ก็คือชุดที่สวยที่สุดในเทศกาล Coachella แน่นอนว่าญี่ปุ่นก็ต้องตาต้องใจกับน้องลิซ่าอีกเช่นกันในชุดเดียวกันในตำแหน่งเดียวกันแต่เพิ่มมาชุดหนึ่งก็คือชุดเดินเล่นวันแรกของน้องลิซ่าด้วยที่ Coachella ในอาทิตย์แรกนะจ๊ะกับน้องโรเซ่นั่นเองในอันดับที่ สิบสี่ เพิ่มเติมขึ้นมาเนาะก็เรียกว่าน้องลิซ่าก็เตะตาเตะใจคนทั่วโลกบอกแล้วไงว่า fashionista หนึ่งอะไรหนึ่งเพราะฉะนั้น The Met Gala เชิญเดี๋ยวนี้นะคะยัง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 ไม่พอยังมีอีก สองสาม เรื่องที่ยังมาต้องเสิร์ฟต่อกันนิดนึงเพราะว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยก็อัพ ไอ จี ล่าสุดกันแล้วนะจ๊ะเป็นภาพที่ถ่ายคู่กับน้องลาบูบูหนึ่งกลุ่มสุดน่ารักสีชมพูหรือจะเป็นน้องลิซ่านั่นเองก็คือน้องกิ้งก่ามาเกาะที่หลังซึ่งตัวใหญ่มากเป็น inspiration ในชุดรอบนี้ก็คงอยากถ่ายรูปคู่กันนิดนึงแล้วก็เป็นการแบบตอกหน้าพวกแอนตี้ที่แบบว่ามานงมาเหน็บคำว่าลิซ่าใช่ไหมจ้าฉันก็จัดให้เลยสิจ้าให้มันสวยที่สุดในเทศกาล Coachella ไปเลยจ้าต่อไปนี้คำว่าลิซ่าก็จะเปลี่ยนภาพจำใหม่ด้วยน้องลิซ่าด้วยมือของน้องเองว่าคำคำนี้จะสวยสดงดงามและเป็นความทรงจำของคนทั่วโลกแค่ไหนในงาน Coachella จ้ะปรบมือหนึ่งอ่ะแล้วก็ปิดท้ายไปด้วยเพจเพจหนึ่งที่มาอวยน้องลิซ่าฉ่ำนะจ๊ะแล้วก็ใช้ประโยชน์จากคำชมของฝรั่งมาให้เราได้รับทราบกันในวันนี้ซึ่งก็คือเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยเลยกับเพจที่ชื่อว่า Auntie's Closet เสื้อผ้าเครื่องประดับเก๋ๆ English with Angie นั่นเองนะจ๊ะซึ่งเขาก็มีการออกมาโพสต์ทีละหัวข้อกันเลยว่าแต่ละคำที่เราจะต้องเรียนรู้เนี่ยมีคำว่าอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะจ๊ะเนี่ยเหมือนแอดได้เรียนภาษาอังกฤษไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะอ่ะมาคำแรกกันก่อนเลยจ้ะเขาก็บอกว่า she stole the show เธอเด่นที่สุดบนเวทีนั่นเอง LISA totally stole the show at Coachella LISA คือคนที่โดดเด่นที่สุดบนเวที Coachella อันนี้คือข้อหนึ่งคำที่สอง she's a true performer เธอคือศิลปินตัวจริง Every move she made show she's a true performer ทุกการเคลื่อนไหวของเธอแสดงให้เห็นว่าเธอคือศิลปินตัวจริงนะจ๊ะ ส่วนข้อ สาม charisma overload พลังเสน่ห์เกินต้าน ใช้เวลาเห็นคนมีพลังดึงดูดบนเวทีแบบลิซ่า เสน่ห์ล้นเหลือของลิซ่าทำให้ทุกคนโห่ร้องแสดงความยินดี พอข้อต่อมานะจ๊ะเขาบอกว่า she nailed it เธอทำได้เป๊ะสุดๆ แม้ท่าจะยากแต่เธอก็ทำได้เป๊ะเลย อะไรอย่างนี้ ข้อ ห้า เขาบอกว่า she's on fire เธอร้อนแรงมากทั้งพลังและความมันบนเวที ชุดสีแดงนั้นบวกกับแดนเซอร์ลิซ่าลุกเป็นไฟ อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ หรือจะเป็น unstoppable energy พลังงานที่ไม่มีใครหยุดได้ พลังงานที่ไม่อาจหยุดยั้งของเธอทำให้ฝูงชนคลั่งไคล้ ข้อ เจ็ด she owned the stage เธอคุมเวทีได้ทั้งหมด ลิซ่าไม่ได้แค่แสดง แต่เธอยังครอบครองเวทีไว้ด้วยนั่นเองจ้า อันนี้คือของจริงเลยจ้า ปิดท้ายไปด้วยทิปภาษาอังกฤษคำพวกนี้เนี่ยใช้ได้เวลาคุณอยากชมใครที่แสดงเก่งมีเสน่ห์หรือโชว์สุดปัง ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ต ละครเวที หรือแม้แต่การนำเสนองาน นั่นเองนะจ๊ะ เออ แอดก็คงไม่ต้องอธิบายขยายความเพิ่มเติมนะจ๊ะ แค่เอาคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาเพิ่มเติมกันในวันนี้ให้ได้ความรู้เพิ่มเติมกันไป นั่นเองนะจ๊ะ และก่อนจากกันไปนะจ๊ะก็ขอปิดไปด้วยวิดีโอคนที่อยู่หน้า Coachella ที่เขาเนี่ยสวยสดงดงามมีกับดารา หรือนางแบบเลยซึ่งแอดก็ไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวแต่วิดีโอของเขาเนี่ยมีการพูดถึงน้องลิซ่าของเราด้วยความจับใจมากๆเลยอยากจะเอาบรรยากาศตรงนี้เนี่ยมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนั่นเองนะจ๊ะเขาบอกว่าเวลาสำหรับลิซ่าทุกคนคะนี่คือชีวิตที่เปลี่ยนไปคือเราเนี่ยสูญเสียเสียงของเราไปแล้วเกือบหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันบ้าไปแล้วราชินีของเราช่างน่าหลงใหลและเราเนี่ยเพิ่งเห็นโรเซ่เดินออกไปปอลอถ้าคุณดูสนุกกับโชว์ตั้งแต่เริ่มจนจบสำหรับศิลปินเรียกว่าประสบความสำเร็จในการทำโชว์นะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคำตอบว่าตลอดทั้งโชว์ไม่มีความน่าเบื่อ ห้าสิบห้า นาทีเหมือนดู ห้า นาที เพราะความสุขเนี่ยมักจะผ่านไปเร็วเสมอนั่นเองจ้าอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ปิดไปด้วยคลิปนี้กันแล้วกันเนาะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีเด้อจุบูจุบู
Guys, life has changed. My voice almost because that was in. It was insane. Our queen captivating, and then we just saw Rose um, walking out because Rose had been watching.